SUZUKI SWIFT GL NEXT มาพร้อมดีไซน์โดดเด่นชุดแต่งรอบคัน เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว เทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่จะเต็มเรื่องความปลอดภัย สอบถามมาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะบวก8และไอคอนแบบฟรีๆ แค่ทำ mission ก็ได้ไปครอบครองทันทีครับ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับแมนยูไนเต็ดเจองานยาก เล่นไม่ดีเอาซะเลยในเกมแพ้นิวคาสเซิลครับแฟนๆต่างผิดหวังไปตามๆกัน แต่ก็ให้กำลังใจทีมเดินหน้ากันต่อครับ ชนะก็ชนะไปด้วยกัน แพ้ก็แพ้ไปด้วยกันครับ เมื่อคืนขออภัยที่ไม่ได้ทำคลิปเนื้อหามาฝากกันในช่วงเช้านะครับ เนื่องจากผมพักผ่อนน้อยมากๆอ่อนล้า เลยรีบนอนแล้วก็สรุปเนื้อหามาฝากกันในวิดีโอนี้แทน ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้ง 5 ช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ขอบคุณมากครับ ข่าวใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมานอกจากบรรยากาศหลังเกมของยูไนเต็ดนะครับเชลซีก็สั่งปลดแกรมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งเรียบร้อยครับ โดยตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานผู้จัดการทีมคนใหม่คือยูเลียน นาเกลสมันอดีตกุนซือบาเยิร์นมิวนิกครับ ผู้จัดการทีมคนต่อไปน่าสนใจมากว่าทอดโบลี่และบอร์ดบริหารจะเลือกคนไหนนะครับ เกมถัดไปของเชลซีเนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลที่เดอะบริดจ์น่าสนใจมากๆว่าผลงานจะเป็นอย่างไร มาดูประเด็นต่างๆ หลังเกมแพ้นิวคาสเซิลครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ายูไนเต็ดเจอปัญหาหลายอย่างมากในเกมนี้นอกเหนือจากการขาดหายไปของคาเซมิโร่ครับที่ส่งผลตั้งแต่เกมก่อนในช่วงที่ไม่มีเขาแล้วนะครับ ทำให้แดนกลางเนี่ยอ่อนยวบไปพอสมควรเลยไม่มีตัว delay เกมคุมจังหวะไม่ได้ บวกการออกบอลขึ้นหน้าได้ไม่เสถียรเท่าที่ควร อีกทั้งความมั่นใจของนักเตะก็ลดน้อยลงครับ จากที่สะดุดในลีกมา 2 เกมก่อนหน้าที่จะแพ้นิวคาสเซิลนะครับแพ้ลิเวอร์พูลและเสมอเซาท์แฮมป์ตัน การแพ้นิวคาสเซิลเนี่ยเป็น 3 เกมติดในพรีเมียร์ลีกที่ยูไนเต็ดชนะไม่ได้เลยครับสถานการณ์ top four ยังไม่แน่นอน จึงเป็นเหตุผลที่เอริกเทนฮากอาจจะต้องแก้ด้วยระบบและแท็กติก เพื่อช่วยทีมในช่วงที่ไม่มีคริสเตียน เอริคเซ่นกับคาเซมิโร่นะครับก็หวังว่าพี่คริสเตียนจะกลับมาได้โดยเร็วที่สุด อาจจะเป็นอีกสัก 1-2 เกมข้างหน้า หลายๆคนแฟนเพจแฟนช่องอาจจะหงุดหงิดกับฟอร์มของสกอตต์แม็กโทมิเนรวมถึงเดียโก้ดาโล และอีกหลายคนพอสมควร ตอนนี้ตัวเปลี่ยนเราไม่มีครับอารอนบิซาก้านั้นป่วยทำให้ลงเล่นในเกมวันอาทิตย์ไม่ได้แดนกลางก็มีอยู่เท่าที่เห็นครับ คุณภาพของแต่ละคนทุกท่านน่าจะพอทราบดีอยู่แล้วว่าทุกคน มีจุดเด่นจุดอ่อนตรงไหนนะครับเทนฮากคงต้องมองถึงการเสริมทัพในอีกหลายตำแหน่งเพื่อขุมกำลังใหญ่ขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือ 2 เดือนสุดท้ายต่อจากนี้ครับ เมษายนและพฤษภาคมต้องผ่านมันไปให้ได้ก่อน ข้อมูลบ่งบอกว่ายูไนเต็ดแพ้ 4 เกมจาก 8 เกมที่ไม่มีคาเซมิโร่ครับ ส่วนถ้ามีเขา 19 เกมนั้นยูไนเต็ดแพ้แค่ 3 นัดเท่านั้น การขาดหายไปของพี่คาเซส่งผลแน่นอน แต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างครับ เราต้องรวมพลังสู้กันด้วยขุมกำลังที่มีคาเซมิโร่โชคร้ายมากๆ การตัดสินในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับเขาโดนใบแดงไป 2 ครั้งแล้ว และแฟนๆก็เซ็งไปตามๆกัน ก็ต้องรอดูว่าการตัดสินต่อจากนี้ในช่วงท้ายฤดูกาลจะส่งผลมากแค่ไหนกับหลายๆทีมนะครับต่อกันที่ประเด็นที่แฟนๆผีไม่พอใจครับเอริกเทนฮากโดยเอ็ดดี้ฮาวชี้หน้าต่อว่าในช่วงท้ายเกมที่กำลังตึงเครียดกันอยู่ มีการปะทะคารมมันเกิดขึ้น ก็ต้องมารอดูว่าจะมีการตั้งข้อหาหรือตัดสินไปในทางที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับแฟนๆหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นต่อจากนี้ นิวคาสเซิลเนี่ยต้องการล้างแค้นให้ได้หลังแพ้มาในเกมนัดชิงลีกคัพครับพวกเขาก็ทำสำเร็จ แต่หากมองในแง่ดียูไนเต็ดก็ต้องเก็บเกมนี้เป็นบทเรียนทำให้ดียิ่งขึ้น จริงๆแล้วยูไนเต็ดเจอสถานการณ์แบบนี้มาตั้งแต่เกม FA คัพพบฟูลแลมแล้วนะครับแต่เอาตัวรอดมาได้ สัญญาณเนี่ยบ่งบอกมาตั้งแต่เกมนั้นแล้วว่าต้องรีบปรับตัวรีบแก้ไข รีบยกระดับขึ้นมานะครับ ด้านเจมี่และแหนมนักวิเคราะห์ทางโทรทัศน์เนี่ยก็ให้กำลังใจยูไนเต็ดว่า พวกเขามีผู้จัดการทีมที่เหมาะสมอย่างเอริกเทนฮากแล้ว พิสูจน์ได้เห็นมาแล้วต้องเดินหน้าสนับสนุนกันต่อไป แฟนบอลต่างประเทศก็แสดงความเห็นถึงเรื่องดีๆบ้างว่าเดวิดเดคาเนี่ยช่วยทีมเอาไว้ได้เยอะครับกับการเซฟช็อตสำคัญไม่งั้นยูไนเต็ดน่าจะเสียประตูเยอะกว่านี้ ส่วนมาเซล ซาบิเซอร์ก็พยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่วิ่งขึ้นวิ่งลงครับแม้ว่าจะเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด แต่ตัวสำรองหลายคนที่ลงมาดูน่าเป็นห่วงครับจาดอนซานโชยังต้องรีบแก้ไขกับฟอร์มโดยด่วนเสียบอลเยอะเกินไปครับอองโตนี่มักเซลหลังจากหายเจ็บต้องเร่งฟอร์มช่วงต้นฤดูกาลกลับมาให้ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวอลเวคอร์สเริ่มเล่นได้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับแฟนๆต่างให้กำลังใจทุกคน เรื่องรูปเกมนั้นแฟนบอลและกูรูต่างประเทศมองปัญหา 2 จุดครับคือแดนกลางที่เปิดโล่งเกินไป ความไม่เสถียรเนี่ยทำให้มีผลงานที่ไม่ดีครับการเอาบูโน่ลงมาเล่นต่ำเหมือนจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีแม้ว่าจะมีข้อดีอยู่บ้างเรื่องการออกบอลขึ้นหน้าแต่บอลส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีการเชื่อมระหว่างแดนกลางกับแดนหน้าครับทำให้ผู้เล่นเกมรุกเนี่ยไม่สามารถสร้างความอันตรายได้สกอตต์แม็กโทมิเน่ไม่นิ่งพอในจังหวะประตู 1-0 นะครับที่เขาควรจะละเอียดกว่านั้นเมื่อตัดบอลได้แล้วและการขาดหายไปของอารอนวิซากาก็ส่งผลเหมือนกันเพราะว่าเดียโก้ดาโลเนี่ยเจอกับงานที่ยากในการดวลกับอลันแซงแม็กซิแมงที่จี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับอีกทั้งเกมรุกของดาโลเนี่ยก็ยังเปิดบอลไม่เข้าเป้าเลยไม่ได้กดดันแผงหลังนิวคาสเซิลได้มากพอ อีกหนึ่งจุดที่หลายคนตั้งคำถามคือเรื่องการเปลี่ยนอันโตนี่ออกเป็นคนแรกๆเลยครับน่าจะได้อยู่ในสนามต่ออีกสักหน่อยกับการสร้างปัญหาให้แดนเบิร์นแบ็กซ้ายของนิวคาสเซิลได้ส่วนการถอดเซนเตอร์ออกไปพร้อมกัน2คนและเหลือลินเลิฟที่ลงมาคนเดียวเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลไม่ค่อยเข้าใจมากนักเพราะยังตามหลังอยู่แค่ 1-0 ในตอนนั้นถ้าทีมค่อยๆโฟกัสในการขึ้นเกมอย่างละเอียดนะครับอาจจะพอลุ้นตีเสมอได้หรือไม่ก็แพ้แค่ลูกเดียวแต่เอ็ดดี้ฮาวพอเห็นยูไนเต็ดเปลี่ยนเซนเตอร์ทั้งวารานและมาร์ติเนสออกเนี่ยพวกเขาก็สั่งดันขึ้นมาเลยครับและได้ประตูที่2ในเวลาไม่นาน เทนฮากเผยถึงเหตุผลการเปลี่ยนเซนเตอร์ออก2คนว่าตนต้องการที่จะเสี่ยงครับตัดสินใจแบบนั้นเลือกใช้ผู้เล่นแดนหลังแค่3คนคือลินเดเลิฟและก็แบ็ก2ฝั่งโดยมีตัวรุกพิเศษเพิ่มขึ้นมา ส่วนสุดท้ายนั้นทีมทำไม่สำเร็จและก็แพ้ไป เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ต่อไปว่าเขาไม่ชอบเลยที่ต้องบอกว่าคู่แข่งมีแรงกระหายมากกว่าทีมเราเองครับนิวคาสเซิลแสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการชนะมากกว่าเรา เรามีโอกาสก็จริงแต่จำเป็นต้องทำประตูให้ได้ด้วยเรายังไม่ดีพอเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆทั้งทีมไม่จำเป็นต้องโจมตีไปที่ใครคนใดคนหนึ่งมาดูบทสัมภาษณ์ของลุคชอที่มองว่านิวคาสเซิลเนี่ยใส่พลังไปเต็มเปี่ยมนะครับและมีแรงกระหายมากกว่ายูไนเต็ดที่จะเอาชนะให้ได้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นเป็นผลงานที่ยอมรับไม่ได้จริงๆเราต้องทำให้ดีกว่านี้ต้องมีแรงกระหายมากกว่าเดิมเราสร้างโอกาสได้น้อยเกินไปยูไนเต็ดมีผลงานหลังพักเบรกทีมชาติที่แย่เกือบตลอดก่อนเกมต่อไปเนี่ยเรามีเวลาพัก3วันที่ต้องทำให้ดีขึ้นชอบอกแบบนั้นนะครับในห้องแต่งตัวเนี่ยเราคุยกันว่าเป็นความรับผิดชอบที่ต้องรับไปร่วมกันในเมื่อเราเป็นทีมเดียวกันลงไปสู้ก็ต้องสู้ด้วยกันเล่นให้ดีกว่านี้ทุกท่านสบายใจได้ครับว่าห้องแต่งตัวยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมตามบทสัมภาษณ์ของลุคชอและนักเตะก็ต้องการยกระดับให้มีฟอร์มที่ดียิ่งขึ้น ส่วนเรื่องสัญญาใหม่ในชอบอกว่าตกลงกันได้หมดแล้วครับเหลือขั้นตอนการเซ็นเท่านั้นก็น่าจะเป็นอย่างที่นักข่าวเทียร์หนึ่งหลายคนรายงานว่าตกลงกันได้เรียบร้อยครับกับเหตุการณ์ที่ลิซานโดร มาร์ติเนซหงุดหงิดในช่วงท้ายเกมครับเมื่อโดนเปลี่ยนตัวออกนักข่าวบอกว่าเขามี passion เต็มเปี่ยมอยากชนะในเกมนี้และอยากช่วยเพื่อนๆในสนามต่อไปนะครับก็ต้องเข้าใจลิซานโดด้วยว่าเขาเป็นนักเตะแบบนั้นเป็นนักเตะที่เต็มที่ทุกๆช็อตทุกๆจังหวะนะครับแฟนๆก็ให้กำลังใจลิซานโดกันต่อไปและเดินหน้าสู่เกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงกลางสัปดาห์อย่างที่พูดไปในช่วงต้นวิดีโอครับ วันไหนเราชนะเราก็เฮไปด้วยกันชนะไปด้วยกันวันไหนที่เราแพ้เราก็แพ้ไปด้วยกันครับรับผิดชอบร่วมกันนี่คือเกมกีฬาคือเกมฟุตบอลคงไม่สามารถชนะไปทุกเกมได้มีแพ้มีเสมอเป็นเรื่องปกติครับสิ่งสำคัญคือกลับมาให้ไวและเดินหน้ากันต่อขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ